มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพ ปัตโตสัมโพธิโมตตมังเอเตนะสัจ เชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสัก ยานังนันทิวัตโนเหวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตบาลังเกสีเสปทวิโบคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปมทาติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังมัจจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตาเต ปาทาขิเนภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสถี ภาวันตุเต